สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะมาอัปเดตต้นกล้านะคะอายุ 18 วันนะคะอยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆกันนะคะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกโบจะยกให้ดูในส่วนของรากก่อนนะคะนี่รากตัวนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยเป็นรากฝอยหรือเปล่านะคะรากก็ปกตินะคะ ถาดนี้บ้าง อันนี้ก็ปกติเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม มาดูในส่วนของใบบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เริ่มยืดยาวขึ้นมาเกือบจะ พ้นขอบถ้วยแล้วนะคะตัวนี้ที่เราเอาวางไว้ ในร่มนะคะเป็นเวลา2คืนนะคะตอนในช่วงอายุ เท่าไหร่ประมาณ7 10 กว่าวันนี้หรือเปล่านะคะโบไม่แน่ใจว่าเราวางไว้ตอนไหนนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราวางไว้ในโรงเรือนปกตินะคะก็ มีปริ่มๆขอบถ้วยบ้างแล้วนะคะในส่วนของราก ก็มี เป็นรากฝอยลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ ส่วนใบก็ กำลังใบที่5ที่6ออกมานะคะ ส่วนตัวนี้จะต้นโตกว่า <laughs> นะคะคนละถาดนะคะตัวนี้โบแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะแต่ตัวนี้เนี่ย เราดูเขาทุกวันทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่โตเท่าตัวที่ปล่อยไว้เลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมีลักษณะที่จะใบใหญ่กว่าแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะโบก็จะมาฉีดพ่นนะคะเป็นเชื้อ BT แล้วก็ บิวเวอเรียเมทาลิเซียมนะคะในการป้องกันพวกเพลี้ยไฟพวกแมลงปากดูดต่างๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันก่อนเนี่ยโบก็ได้ฉีดพ่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อต้นคลิปเนี่ยโบก็ได้ทำการฉีดพ่นน้ำเปล่านะคะให้มีความชื้นหน่อยนะคะแล้วก็หลังจากนี้โบก็จะฉีดพ่นในสารชีวพันธุ์นะคะที่โบได้ผสมไว้แล้วนะคะวันนี้โบก็เตรียม5ลิตรเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พวกนี้โบก็ได้ฉีดพ่นแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาให้แนะนำเนี่ยใช้ตอนเย็นนะคะก็คือช่วงอากาศเย็นๆนะคะคุณผู้ชมเชื้อราพวกนี้เนี่ยมันถ้ามันโดนความร้อนนะคะเมื่อตอนกลางวันอย่างนี้นะคะแดดส่องลงมาเนี่ยมันก็ มีสภาพไม่ไหวแล้วนะคะและตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะได้ยินเสียงฝนตกด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะฉีดกันเลยนะคะ เปิดเครื่องเลย อยู่ไหนเลย นี่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยโบก็ได้ สังเกตแล้วนะคะว่าจะมีพวกเพลี้ยไฟนะคะเข้ามา เริ่มเข้ามาแล้ว เห็นมาเกาะใบแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ่ายกลางคืนน่ะมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวต้องรอตอนกลางวันนะคะคุณผู้ชม วันนี้โบก็จะฉีดทั่วแปลงผักเลยนะคะ แล้วก็วัน นี้เนี่ยที่โบจะพูดถึงนะคะคุณผู้ชมก็คือว่า ความจริงที่เราต้องเจอนะคะในแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะที่คุณผู้ชมว่าโบปลูกผักสวยๆเนี่ยมันก็มีบางรอบนะคะที่มันสวยจริงๆแล้วก็บางรอบเนี่ยมันก็โตช้านะคะเหมือนรอบนี้เนี่ย โบคิดว่าจะโตช้าด้วยซ้ำนะคะซึ่งโบคิดว่ามันน่าจะไปชะงักในช่วงที่ แดด มาส่องถาดเพาะของเรานะคะในวันที่มีแดดร้อนๆเนี่ยมันทำให้รากหยิกนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยชะงักการเจริญเติบโตในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าบางรอบเนี่ยอายุ10วันเนี่ยแทบจะพ้นขอบถ้วยแล้วนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ย18วันแล้วนะคะยังไม่พ้นขอบถ้วยเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยมันก็เป็นความจริงที่เราต้องเจอนะคะมันไม่ได้สวยงาม ไปตลอดนะคะทุกรอบทุกรอบเนี่ย โบปลูกมาเป็นจะเข้าปีที่3แหละมันก็ เป็นอย่างนี้ประจำนะคะบางรอบก็สวยบางรอบก็ไม่สวยนะคะ แต่ส่วนมากที่โบถ่ายรูปลงน่ะ ก็ถ่ายตัวสวยๆนั่นแหละนะคะอวดคุณผู้ชม <laughs> เราทำอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกๆอย่างนะคะแต่ว่า ด้วยความที่สภาพอากาศบางทีเราควบคุมมันไม่ได้นะคะมันก็ส่งผลให้เราน่ะปลูกผักไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องรับความจริงตรงนี้ไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า หลายคนน่ะเพิ่งเริ่มตอนแรกนะคะผักไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มจะถอดใจแล้วนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลุยไปก่อนนะคะลองปลูกไปก่อนนะคะ ให้ได้เจอใครเจอปัญหาเร็วเนี่ยก็จะมีเกราะป้องกันได้เร็วนะคะก็จะ ได้รู้วิธีป้องกันได้เร็วนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเหมือนโบเนี่ยกว่าจะรู้วิธีป้องกันนะคะก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะทั้งได้ผลไม่ได้ผล ก็เท่าที่โบพาดูเมื่อกี้นะคะต้นกล้าของโบนะคะ18วันแทนที่มันจะพ้นขอบถ้วยแล้วนะก็ยังอยู่ใน ก้นถ้วยอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีปัญหาในช่วงที่รากมันหยิกนะคะเนื่องจากว่าโบที่บ้านโบน่ะมันเป็นน้ำบาดาลนะคะแล้วก็ ในช่วงที่เราเพาะต้นกล้าเล็กๆน่ะ แดดร้อนด้วยนะคะแดดร้อนแค่ 3-4 วันเองนะคะคุณผู้ชมมันก็เป็นพิษให้กับต้นกล้าเราเลยนะคะก็คือทำให้มีรากหยิกด้วยนะคะ ส่วนวิธีแก้วิธีอะไรนั้นก็ ไม่เท่าไหร่นะคะวิธีแก้ของโบก็คือการ ย้าย ต้นกล้านะคะลงมาอยู่ในกล่องน้ำลึกนะคะคุณผู้ชมมันก็จะช่วยให้รากน่ะ ทะลุออกมาไวๆนะคะช่วยให้รากเป็นรากฝอยได้ไวนะคะคุณผู้ชม ในการแก้ปัญหาก็มีแค่นั้นนะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องว่าผักโตช้าผัก อะไรแบบนี้เนี่ย นอกจากว่า ช่วยบำรุงใบแล้วเนี่ยก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ต้องปล่อยให้เลยตามเลยนะคะ ในรอบนั้นนะคะคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมก็จะลองดูแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะเพราะว่าถ้าให้โบพูดไปเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าที่โบพูดมาเนี่ยมันจริงมันเท็จแค่ไหนนะคะที่โบพูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะลองดูก่อนนะคะก็คือโบ จะมักพูดทุกรอบทุกรอบนะคะตลอดที่โบทำคลิปมาเนี่ย ว่าอยากให้คุณผู้ชมนะลองทำดูก่อนนะคะมีปัญหาที่1 2 3เนี่ย แล้วเราจะแก้ยังไงนะคะหรือว่าปลูกรอบแรกนี่สวยเลยนะคะเราทำยังไงทำไมมันสวยเลยนะคะ น้ำฟ้าอากาศนะคะ เป็นสิ่งที่เรา ควบคุมได้ยากมากๆนะคะก็คือก็ต้องทำใจตรงนั้นแล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็พามา ดู แล้วก็อัปเดตนะคะ ทั่วๆไปในสวนแค่นั้นเองแล้วก็การดูแลภายในสวนโบก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวโบจะเริ่มหาน้ำส้มควันไม้โบหมดแล้วนะคะโบก็จะได้สั่งซื้อน้ำส้มควันไม้มาใช้อีกนะคะเพราะว่าจะได้ช่วยในการให้ ผักสลัดของเราเนี่ยแตกยอดได้ดีนะคะยิ่งเราฉีดพ่นในช่วงของอายุของต้นกล้าเนี่ยช่วงประมาณ25วันขึ้นไปนะคะแต่ว่ามันสามารถฉีดได้ตั้งแต่14วันเลยตั้งแต่เราเอาลงกล่องนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยช่วงอายุ20วันขึ้นไปมันก็จะเริ่มแตกยอดได้ไวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันโบก็เลยใช้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อ BT นะคะ บิวเวอเรียนะคะเมทาเลเซียมแล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็คือใช้ไปหมดเลยทั้งป้องกันทั้งบำรุงเนี่ยแล้วก็ ส่วนฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็คือโบไม่ได้ทำใช้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าใครมีอยากจะฉีดพ่นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าโบแนะนำเป็นฉีดพ่นตอนเช้าในวันที่ ฝนไม่ตกในวันที่ฟ้าไม่ครึ้มนะคะในวันที่มีแดดแค่นั้นนะคะแดดก็ต้องเป็นแดดอ่อนๆในช่วงเช้าไม่เกิน8โมงก็แล้วกันนะคะหรือว่า ในบางพื้นที่เนี่ย ประมาณ 7:30 นนี่แดดก็เริ่มร้อนแล้วก็ไม่เกิน7โมงนะคะก็สามารถฉีดพ่นได้ช่วงแสงอ่อนๆเนี่ยผักก็จะ เปิดปากใบใช่ไหมคะเพื่อที่จะเริ่มรับธาตุอาหารสารอาหารแล้วก็เพื่อที่จะปรุงใบในระหว่างวันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ